ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง พิธีปลงบาปอันเป็นอริยะ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับเดรัจฉานวิชาหน้าสองร้อยแปด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ยี่สิบสี่ หน้าที่สองร้อยหกสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงพิธีปลงบาป อันเป็นอริยะแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลาย ก็พิธีปลงบาปอันเป็นอริยะ เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า วิบากของปาณาติบาต เป็นสิ่งที่ชั่วช้า ทั้งในปัจจุบัน และในอภิสัมปรายะ อริยสาวกนั้น ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมละปาณาติบาต ย่อมปลงบาปจากปาณาติบาต ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า วิบากแห่งอทินนาทาน วิบากแห่งกาเมสุมิจฉาจาร วิบากแห่งมุสาวาท วิบากแห่งปิสุนาวาจา วิบากแห่งผรุสวาจา วิบากแห่งสัมผัปปลาปะ วิบากแห่งอภิชา วิบากแห่งพยาบาท วิบากแห่งมิจฉาทิฏฐิ เป็นสิ่งที่ชั่วช้า ทั้งในปัจจุบัน และในอภิสัมปรายะ อริยสาวกนั้น ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมละมิจฉาทิฏฐิ ย่อมปลงบาปจากมิจฉาทิฏฐิ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่า พิธีปลงบาปอันเป็นอริยะ